นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้จะทำงาน จะเคลียร์เผา ออกกำลังกาย แต่ออกไปได้หน่อยนึงแล้วเซาหาบๆ พี่น้องเอ้ย จะรอดไม่รอด ว่าสิไปรับจ้างตัดอ้อย กับเก็บมันเผาเพิ่นอยู่ ก็เลยออกกำลังพี่น้อง ลองเฮ็ดในสวนเจ้าของเบิ่ง โดนแล้วแหม บ่ได้เฮ็ดแล้วเบิ่งหกอือคือ เบิ่งนี่ข่อยสิแล้วบ่นี่ ข่อยเฮ็ดไปหน่อยเดียวก็คือเมื่อยเซาหาบๆ แล้วบัดนี้ หยุดแล้วพี่น้อง หยุดบ่ได้เฮ็ดงานตั้งแต่เล่นพียูไว้นี่ ว้าย บ่ได้โทษดอกเด้อค่ะพียู แต่ว่าหกค่ะ ความหก ปกติบ่ได้เล่นพียูนี่ ป่านนี้แปนเอิดเติด สปริงเกอร์ปั่นผัก ได้เก็บกินเยอะแยะเด้นี่ เบิ่งข่าข่อยก็สิตายหมดแล้ว บ่ถืกน้ำพี่น้อง จ่มก็จ่มละอะ เมื่อยน่ะนะ เฮ็ดไปได้หน่อยหนึ่ง อันนี้ต้นบักนาวค่ะ เอาเมล็ดเพิ่นเพาะไว้เด้นี่ เพิ่นขึ้นได้ปีกว่านี่แล้วเบิ่ง เพิ่นถืกฝนหว่างปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมา ก็ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง เอาเม็ดมันปลูก มะนาวแป้นลำไพเด้อนี่ ว้าย เซาหาบๆ เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เด้นี่ มื้อนี้ สิลองแฮงเจ้าของว่าสิไปตัดอ้อยว่าซั่น ประเทศได้หน่อยเดียวนี่ เซาหาบๆ อยู่ ว้าย ข้อยก็สิตั้งไลฟ์สดเด้อ ต่อเด้อพี่น้อง เบิ่งดู ว้าย เฮ้ย หกอื้อคือ แต่ก็สิเฮ็ดให้มันแปนจักหน่อยเนาะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ ว้าย ข่อยไหวบ่ไหว ข่อยก็ต้องไหวแล้วพี่น้อง ห่างเหินมาซะแล้ว ตั้งแต่เล่นพียู ขอโทษขออภัยเด้อ อีหลีอีหลอเด้นี่ หกเลยพี่น้อง อันนี้สวนครัวข่อยเด้นี่ ปกตินี่ปลูกผักปลูกหยังบ่อึดอยู่อึดกินแล้ว ปล่อยสปริงเกอร์นี่ สปริงเกอร์ก็อยู่ไสบุ หญ้าหกท่วมอื้อคืออยู่ หญ้าคากอตะไคร้ข่อยก็ตายหมด เบิ่ง ตะไคร้เด้นี่พี่น้อง ข่อยปลูกไว้ บ่มีน้ำหดซะแล้ว ตั้งแต่ฝนหยุดมานี่ ไปค่ะ จะไปตั้งไลฟ์สดต่อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม บาย เมื่อยเซาหาบๆ